ผมอยู่ที่บางแสนใครที่มาบางแสนแล้วไม่รู้ว่าจะทานอะไรดีทานเหมือนผมก็ได้เจ๊เล้งนะครับเจ๊เล้งบางแสนนะครับก็ผมก็ทานร้านนี้อยู่หลายครั้งเหมือนกันแล้วร้านนี้เขาก็มีบริการให้ยืมโต๊ะกับเสื่อด้วยนะครับร้านจะอยู่ตรงข้ามเซเว่นนะครับอยู่ใกล้ๆบริเวณศาลเจ้าพ่อแสนนะครับ ถึงเวลากินกันแล้วนี่นะครับเป็นยังไงบ้างครับเห็นไหมนี่มีไข่ต้มนะครับมีหมูยอ มีปลากรอบนี่แล้วก็มี ไส้กรอกนะครับมีหอยแครงนี่เห็นไหมมีกุ้งขนมจีนแล้วก็มีผักด้วยนะครับอันนี้ตำแบบตำปลาร้าด้วยนะโอ้ ว้าวว้าวว้าวแซ่บขนาดไหนนี่โอ้ย พริกนี่แบบจัดจ้านเหลือเกิน น้ำลายสอเลยใช่ไหมเอาละครับ เริ่มไม่รู้จะเริ่มจากไหนก่อนดีปูครับ ปูเป็นชิ้นๆเลยเนี่ย ดู หมูยอนะ ความเผ็ดนี่ บอกได้คำเดียวเลยว่า จัดจ้านเนี่ยนะครับปลาหมึกหมูยออ่ะโปะลงไป นี่ครับหอยแครงนะหอยแครง ปลาหมึก รสชาตินี่แบบว่า แซ่บถึงใจเลยนะครับเนี่ย กุ้ง ถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ